สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ เพื่อนๆชาวลัคนาราศีกันย์ทุกท่านนะคะ วันนี้เราจะมาเปิดไพ่ในหัวข้อเรื่อง การเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะเกิดขึ้นกับชาวกันย์คือเรื่องอะไรวันนี้จะใช้ไพ่สองสำรับนี้นะคะ เป็นไพ่ทาโร่แล้วก็ไพ่ออราเคิลนะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ ชาวลัคนาราศีกันย์นะคะ การงานการเงินความรักการเปลี่ยนแปลงนะคะ ดูได้ทั้งชายหญิงเลยนะคะ ทุกเพศทุกวัยนะ โอเคอลิสขอห้าใบนะคะ ใบแรกเป็นไพ่ The Death ทุกครั้งเลยชาวกันย์ปีนี้นะคะ สิบ อ่า ไม้เท้าขึ้นมาค่ะ รับภาระหนักนะคะ หกดาบหลุดออกมานะคะ จากความทุกข์ Hangman การรอคอย แล้วก็เป็นคิงถือไม้เท้าค่ะ การงานที่ประสบความสำเร็จนะคะ โอเคไพ่ The Death ขึ้นมาก็อย่างที่บอกไม่แปลกใจเลย ทุกครั้งที่จับชาวกันย์ปีนี้น่ะจะได้นะคะ The Death ขึ้นมาทุกครั้งเลย อาจจะเป็นเพราะว่า ดาวราหูอ่ะกำลังเล็งลัคนาราศีคุณอยู่นะ แต่อดทนรออีกนิดนึงนะคะ Death เนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณพบประสบพบเจอมาความทุกข์นะคะ วิตกกังวลนะ การรับภาระหนักอึ้งมากๆกับชีวิตเนี่ย แบกรับภาระอยู่คนเดียว อุปสรรคต่างๆนะคะ การงานการเงินการใช้ชีวิตเนี่ย หรือว่าความรักความสัมพันธ์เนี่ย มันกำลังจะสิ้นสุดลงนะ อดทนอดใจรออีกนิดนะคะ การรอคอย อลิสรู้เลยว่าคุณรอคอยอ่ะชีวิตที่มันมีความสุขมากกว่านี้เนี่ย เพราะ The Hangman มันขึ้นมานะ ขอเตือนนิดนึง เพราะว่า Hangman ก็ขึ้นมากับชาวกันย์ทุกครั้งอีกอยู่ดีอะเนาะ Hangman กับ Death เนี่ยขึ้นมาพร้อมกันนะคะ เกี่ยวกับเรื่องอุบัติเหตุ เกี่ยวกับเรื่องความวิตกกังวล ความเครียดนะคะ แล้วก็โรคภัยไข้เจ็บเนาะ เพราะว่าราหูกำลังเล็งอยู่นะคะ แต่มีข้อดีนะ เพราะหกดาบเนี่ยกับ Death มันขึ้นมานะ สองใบนี้กำลังจะได้หลุดพ้นนะจากวิบากกรรมนะคะ ถ้าใครที่หลุดออกมาแล้วโอ้ดีใจด้วยมากๆเลยนะ ให้ The Death ส่วนใหญ่นะขึ้นมา เขาบอกเออให้ทำบุญนิดนึงนะคะ เออจะได้แก้เคล็ดนะ แล้วสิบไม้เท้าขึ้นมาไพ่ใบนี้เหมือนแบกรับภาระอะไรเยอะแยะเต็มไปหมดอ่ะ มันทุกสิ่งทุกอย่างมันแบบประดังประเดขึ้นมานะคะ แบบเหนื่อยมากๆนะคะ กับการใช้ชีวิตนะ จะเป็นเรื่องงานก็ได้ที่มีอุปสรรคนะคะ เอ่อ ต้องรับผิดชอบอะไรอยู่คนเดียว พึ่งพาใครอะไรแบบเนี้ยไม่ค่อยจะได้สักเท่าไหร่ ไพ่ The Hangman ขึ้นมา การรอคอยอะไรบางอย่าง การเสียสละ การสูญเสียอะไรบางอย่างได้ สูญเสียทรัพย์ สูญเสียคนรักนะคะ ไพ่ใบนี้ขึ้นมา นิ่งๆก็ได้นะ เออ ทำใจนิ่งๆ สงบสงบ มีสติเข้าไว้ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย เดี๋ยวมันจะดำเนินไปในทิศทางของมันเองนะเพื่อนๆ Death ขึ้นมาการเปลี่ยนแปลงจากร้ายกลายเป็นดีนะคะ แล้วหกดาบเนี่ยขึ้นมาอีกนะ หลุดพ้นออกมาจากปัญหานะ ไพ่แฮงแมนรอคอยความรักเด่น ชาวกันย์คนไหนที่กำลังรอคอยความรักอยู่หรือเปล่าคะนะ เดี๋ยวอลิสมาเปิดต่ออีกห้าใบมาดูนะ ความรักจะขึ้นมาไหมนะคะ เออ อีกข้อหนึ่งรอคอยการเปลี่ยนงานได้นะเพื่อนๆ งานที่คุณกำลังทำอยู่เนี่ยอาจจะรู้สึกว่า มันไม่ตอบโจทย์ชีวิตคุณนะ มันหนักมันเหนื่อย มันลำเค็ญซะเหลือเกินเนี่ย พอสิบไม้เท้ามันขึ้นมานะ ถ้าสำหรับใครรองานอยู่มีเกณฑ์นะคะ มีเกณฑ์ได้เพราะอะไร คิงถือไม้เท้าขึ้นมา เป็นคนที่ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานนะคะ มีคนให้การสนับสนุนก็ได้นะคะ หรือว่าใครต้องการทำธุรกิจอะไรของเรา ไพ่ใบนี้นะคะ โอกาสประสบความสำเร็จสูง หรือว่าได้รับโปรโมทก็ได้นะ ได้รับการโปรโมท ได้รับการเลื่อนขั้น หรือว่าได้จับงานอะไรใหญ่ๆ อุปสรรคทางการงานมีไหม มีนะ เพราะสิบดาบ ไม้เท้ามันขึ้นมานะคะ แต่มันผ่านพ้นไปได้ หกดาบขึ้นมา แล้วก็คิงถือไม้เท้าขึ้นมาค่ะ อลิสขอห้าใบนะ เป็นไพ่อุปสรรคการงานอีกแล้วนะคะ ห้าไม้เท้า เป็นไพ่หญิงแกร่งค่ะ ไพ่ Strength นะคะ ความอดทน Temperance การเปลี่ยนแปลง มันต้องดีสิชาวกันนะคะ โอ้ The Lover นะคะ นี่คนรักมาแล้วเพื่อนๆ การรอคอยคนรักนะคะ ขึ้นมาแล้วก็ อู้ ไพ่ความสุขของชีวิตขึ้นมา สี่ไม้เท้า หลุดพ้นแล้วเพื่อนๆชาวกันนะคะ ห้าไม้เท้าขึ้นมานะ เป็นไพ่อุปสรรคนะ การแข่งขัน การมีคนพูดลับหลังอิจฉา พูดในสิ่งที่มันไม่เป็นความจริงเกี่ยวกับตัวคุณก็ได้ ทำให้คุณแบบหงุดหงิดใจเล่นนะคะ ส่วนใหญ่ห้าไม้เท้าขึ้นมาในที่ทำงานนะ เป็นซะส่วนใหญ่นะคะ อุปสรรคทางด้านการงานนะ แล้วไพ่เนี่ยหญิงแกร่งขึ้นมา แล้วขึ้นมาใต้ สิบไม้เท้า ถามว่าคุณฟันฝ่าไปได้ไหมชาวกัน ยิ่งนิสัยลักษณะบุคลิกของชาวกันเนี่ย เป็นคนทำอะไรจริงจัง เป็นคนธาตุดิน เป็นคนมุ่งมั่น แน่วแน่ แล้วก็อดทนสุดๆอ่ะ อลิสขอใช้คำว่าถึกเลยนะ ชาวกันนะถึกมากๆนะคะ งานจะหนักจะเหนื่อยสักแค่ไหนอุปสรรคอ่ะ คุณอดทนฝ่าฟันต่อสู้ไปได้นะ ถึงจะมีความแบบแบบสายตัวแทบขาดเนี่ย แบบเดสขึ้นมานะ แต่คุณก็ยังต่อสู้ไม่ถอยอยู่เนี่ย เพราะว่าเนี่ยไพ่ Strength นะคะ หญิงแกร่งเนาะ มันขึ้นมาอุปสรรคฟันฝ่าไปได้ แล้วมีไพ่นี่ โอ้ Temperance ขึ้นมาค่ะ แล้วขึ้นมาข้างใต้ หก ดาบ หลุดพ้นออกมาจากอะไรสักอย่างหนึ่ง คุณอยากจะหลุดพ้นออกมาจากอะไรล่ะชาวกันนะคะ นี่ แล้ว Temperance ขึ้นมา การเปลี่ยนแปลงอะไรใหญ่ๆกำลังจะเกิดขึ้น เช่น การโยกย้ายถิ่นฐานมันเด่นมากๆนะเพื่อนๆ การเดินทางไกล การเปลี่ยนประเทศ การเปลี่ยนสังคมใหม่ ใครต้องการเปลี่ยนสายงานเนี่ย หรือเปลี่ยนที่ทำงาน พอ Hangman นะคะ มันขึ้นมาเนาะ แล้วก็เปลี่ยนครอบครัวยังได้เลยนะเพื่อนๆนะคะ ความรักที่มันทุกข์ซะเหลือเกินนะคะ หรือว่าการจากเป็นจากตายม่ายหย่าร้างได้ทั้งหมดเนี่ย พอ Death มันขึ้นมา มันต้องมีการจากอะไรสักอย่างหนึ่งอะนะคะ ก่อนที่จะมาประสบกับความสุขในชีวิตแบบ Temperance Lover แล้วก็สี่ไม้เท้าเนี่ย ความสุขในชีวิตมันขึ้นมานะ จะต้องประสบเคราะห์กรรมเนี่ย มันหนักหน่วงพอสมควร อลิสเห็นนะ มันขึ้นมานะคะ สิบไม้เท้ากับ Death เนี่ย ตั้งแต่ใบแรก แต่ Temperance ขึ้นมาการเปลี่ยนแปลงใหญ่ๆกำลังจะเกิดขึ้นนะ อีกความหมายหนึ่งซึ่งดีมากๆ เกี่ยวกับไพ่ Temperance เนี่ย คือการหาจุดสมดุลของชีวิตเจอนะเพื่อนๆนะคะ ไม่มากไปไม่น้อยไป งานที่มันหนักอึ้งอยู่ช่วงนี้นะคะ จะดียิ่งขึ้นนะ เหมือนคุณจะ balance ชีวิตได้นะนะคะ หรือความทุกข์มากๆกับชีวิตเนี่ย แบบ Death ขึ้นมาเนี่ย ความทุกข์นะคะ คุณ balance มันได้ คุณปล่อยอ่ะ คือปล่อยมันไป เออ ไม่เป็นไร ช่างมันนะคะ หรือคุณแบบปลดล็อกตัวเองอะ หลุดออกมาจากความทุกข์ความเครียดเนี่ย ความวิตกกังวลแบบ Hangman นั้นนะ แล้ว The Lover นี่คนโสดนะคะกำลังรอคอยคู่ Lover ขึ้นมาแล้วมาข้างใต้ Hangman เลยเพื่อนๆ รอคอยความรักใครที่รออยู่นะ อาจจะมีการเจ็บปวดผิดหวังมาก่อนหน้านี้นะคะ ตั้งแต่ไพ่ใบแรกมาเนี่ยถึงหกดาบ การผิดหวังการเจ็บปวดกับความรักมากๆ Hangman อีกความหมายหนึ่งนะ คืออยู่แบบไร้วิญญาณไร้ตัวตนนะอืมแบบไม่มีกระจิตกระใจจะทำอะไรนะคะ รอคอยความรักอยู่นี่ Lover ขึ้นมา ได้เจอคนที่ชอบนะ ได้เจอคนที่เข้ามาทำให้คุณแบบกลับมาเป็นชาวกันอีกครั้งหนึ่งอะนะคะ มีชีวิตชีวาขึ้น ชาวกันคุณจะไม่ได้เป็นคนมีความโรแมนติกสูงเหมือนชาวลัคนาราศีอื่น หรือเป็นคนที่ยิ้มง่ายๆนะคะ เหมือนชาวมีนหรือเอ่อแต่คุณเป็นคนที่อยากได้ความรักนะเข้ามาทำให้ชีวิตของคุณนะมันสมบูรณ์ มันถูกเติมเต็มมากยิ่งขึ้น ใช่หรือเปล่า ไม่ใช่บอกกันได้นะ เพราะทุกครั้งสำหรับชาวกัน อลิซจะจับได้ The Lover เนี่ย แล้วก็มี The Devil ขึ้นมา เหมือนความรักสำคัญมากๆกับชาวลัคนาราศีกันเช่นกัน เพราะว่าชีวิตความเป็นอยู่ทั่วๆไปของคุณนะ การงานหรือการเงินนะมันหนักหน่วงมากๆนะคะ ความรักเป็นแสงสว่างนำทางให้กับชาวลัคนาราศีกันเลยนะ แล้วสี่ไม้เท้าขึ้นมา ไพ่ใบนี้มีหลายความหมายนะเพื่อนๆ คนจะคิดว่ามันคือไพ่การแต่งงาน ถูก มันคือไพ่การแต่งงานค่ะ ใครที่ไม่ได้มีประเด็นเรื่องความรักเลยนะ ไม่ต้องซีเรียสกับไพ่ที่มันแบบ The Death ขึ้นมารอคอยรัก คุณมีเกณฑ์ได้สมหวังกับความรักซะด้วยซ้ำ พอไพ่สี่ไม้เท้ามันขึ้นมานะคะ ใครที่กำลังรอคอยคู่อยู่เนี่ย อู้เด่นมาก มันขึ้นมาต่อเนี่ยนะ The Lover เนี่ยนะคะ ขึ้นมาเลยเป็นไพ่การสมหวังความรักเนี่ย แต่คุณอาจจะต้องผ่านชีวิตที่มัน โอ้โห หนักหน่วงซะเหลือเกิน ถ้าใครไม่ได้รอคอยความรัก ไพ่สี่ไม้เท้าขึ้นมา เป็นการมีชีวิตที่สุขสมหวังมากยิ่งขึ้นก็ได้นะ เนี่ยจากห้าไม้เท้านะคะ ชีวิตการงานที่มันมีอุปสรรคทั้งหลายแหล่ขึ้นมา แล้วก็สิบไม้เท้าเนี่ย ภาระที่มันหนักอึ้งมากๆ คุณมีความสุขกับชีวิตคุณมากขึ้นนะ เนี่ย Temperance ขึ้นมาหาจุดสมดุลของชีวิตของคุณเจอแล้วนะคะ อลิสขอสามใบนะ สุดท้ายนะคะ โอ้ แล้วเหรียญก็ขึ้นมาแปดเหรียญนะคะ อืม แล้วเก้าเหรียญ โอ้ หกเหรียญ เหรียญขึ้นมาทั้งนั้นเลย ชาวกันย์นะคะ สิ่งที่คุณลงทุนลงแรงไปก่อนหน้านี้อ่ะ ไม่ต้องกลัวนะว่ามันจะไม่ได้ การลงทุน การทำงาน การค้าขาย อะไรต่างๆ แปดเหรียญขึ้นมานะคะ ต้องขยัน ต้องอดทน มุ่งมั่นเนี่ยนะ การที่คุณแบกรับภาระหนักอึ้งอยู่คนเดียวเนี่ย ท้ายที่สุดเหรียญมันขึ้นมา แปดเหรียญนะคะ แล้วเก้าเหรียญ การมีชีวิตที่สุขสบายขึ้นนะเก้าเหรียญไม่น้อยนะเพื่อนๆ สูงสุดคือสิบนะคะ แล้วหกเหรียญขึ้นมา อืม ไพ่ใบนี้เด่นมาก สำหรับคนโสดที่กำลังรอคอยคู่อยู่นะ คุณได้คู่ที่มาอุปถัมภ์คุณ คู่บุญคู่แท้คู่อุปถัมภ์นะคะ หกเหรียญมันเด่นมากๆเลยนะ อืม อาจจะเป็นคนทำงานเก่งด้วยก็ได้เพื่อนๆ เพราะว่าคิงถือไม้เท้าเนี่ยนะคะ มันขึ้นมาเป็นคนแกร่งนะชาวกันยังไงก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลง Temperance มันขึ้นมานะคะ จะเปลี่ยนมากเปลี่ยนน้อยหรือ หรือเปลี่ยนเรื่องไหนเนี่ย แต่ยังไงมันก็จะต้องเปลี่ยน อลิสขอเปิดไพ่ Oracle ห้าใบนะคะ ขอแค่ห้าใบเท่านั้นนะ สุดท้ายนะคะ ให้กับชาวกันย์ เป็นมินิ Oracle นะคะ โอเค นี่ Clover ไพ่แห่งสัญลักษณ์แห่งความโชคดีค่ะเพื่อนๆนะคะ ขึ้นมาใบแรกเลย โอ้ The Tower การเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหันนะคะ แบบใหญ่บึ้มสายฟ้าฟาดลงมาเลย ไพ่ major เนี่ยที่เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงใหญ่ๆอ่ะ ขึ้นมาให้ชาวลัคนาราศีกันย์อ่ะถึงสามใบเต็มๆเลยนะ นี่ไพ่ Death นะคะ การเปลี่ยนแปลง Tower ขึ้นมา มันคือไพ่ใบเดียวกับไพ่ The Tower นะเพื่อนๆ ในสำรับยิปซีนะคะ การเปลี่ยนแปลงแบบกระทันหัน แล้วนี่ Temperance สามใบนี้ยังไงก็จะต้องเปลี่ยนแต่อย่างที่อลิสบอกเปลี่ยนมากเปลี่ยนน้อยขึ้นอยู่กับพื้นฐานดวงของแต่ละคนนะคะ แต่อลิสเชื่อว่ามันต้องเปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดี เพราะว่ามีไพ่เนี่ยหกดาบมันขึ้นมา แล้วไพ่สี่ไม้เท้า ความสุขสมหวังในชีวิตนะคะ มันขึ้นมาด้วยนะ อ่ะ โอเค The Storm อืม เป็นคุณต้องฟันฝ่าเนี่ย พายุมันออกไปก่อนเนี่ยพายุนะคะที่โหมกระหน่ำขึ้นมากับ The Tower เนี่ยนะคะ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันกำลังจะดีขึ้นนะ เพราะว่าไพ่เนี่ย The Clover ขึ้นมานะ The Rider อืม The Rider เนี่ยเป็นราหูจะเป็นเสามฤตยูหรือว่าดาวอะไรที่เขาบอกว่ามันทุกข์ซะเหลือเกินนะคะ เชื่อว่าชาวลัคนาราศีกันน่ะคุณผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ คุณกุมชะตาชีวิตของตัวเองนะ ต่อให้จะดวงดาวอะไรก็แล้วแต่ มันไม่สำคัญเท่ากับจิตใจแล้วก็ความอดทนของคุณเนี่ย ความแข็งแกร่งเนี่ย ไพ่หญิงแกร่งขึ้นมานะคะ The Rider ก็ขึ้นมาอีก คนกุมชะตาชีวิตคือตัวของคุณเองนะ ขอแค่ตัดความวิตกกังวล ความท้อแท้ ความหดหู่เนี่ย แบบ The Hangman เนี่ย แบบไร้จิตวิญญาณนะคะ เอ่อ ไม่อยากจะรู้สึกอะไร แบบ เบิร์นเอาท์ ก็ได้นะ ตัดออกไปนะ ทุกสิ่งทุกอย่างจะดีขึ้นเองนะคะ ใบสุดท้าย The Key การปลดล็อกชีวิตค่ะ การหา เอ่อ เส้นทางของชีวิตเจอก็ได้นะ ถ้าก่อนหน้านี้ชาวลัคนาราศีกันทุกข์มากๆ มันจะมีบางสิ่งบางอย่างเนี่ยกำลังจะดีขึ้น เปลี่ยนชีวิตคุณนะ The Key ขึ้นมาปลดล็อกชีวิต ปลดล็อกความคิดก็ได้นะเพื่อนๆ อย่างที่บอกความคิดเนี่ยมันเป็นตัวฉุดรั้งนะคะ ตอนนี้จบแล้วสำหรับชาวลัคนาราศีกันนะคะ ขอให้ทุกท่านผ่านพ้นกับอุปสรรคต่างๆในชีวิตของคุณไปได้นะคะ ขอบคุณค่ะ